LANEIGE Let it Glow ซีนป่วน ก๊วนผิวปัง ตอนอสรพิษพิชิตความมั่น
ว้าว วันนี้วันหยุดเหรอเนี่ยหุยสบายสุดๆไปเลยอะตื่นสายได้ไม่ต้องอาบน้ำนอนชิวๆไปเปื่อยๆแบบเนี้ยหุยเก๋สุดๆ โอ้โห ว้าแกเดี๋ยวนะบทสลับกันป้ะอันเนี้ย อันนี้บทสลับกันป้ะเออแต่ว่าช่วงนี้หัวแกฟูอ่ะเดี๋ยวก่อนนะช่วงนี้แกทำงานหนักหรอ
เลิกงาน5 ทุ่มขับรถกลับบ้านถึงเที่ยงคืน
อาบน้ำสระผม
โอ๊ยทำนั่นทำนี้ทำนั่นทำนู่นไม่รู้หลับกี่โมง
โอ๊ยเออนั่นแหละแก เห็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยหรือฉันตาฝาด
เออ ช่างมันเถอะแกแต่ว่าช่วงเนี้ยฉันก็งานหนักเหมือนกันฉันน่ะนะนอนดึกทุกคืนเลยแต่ว่าเมื่อคืนน่ะนอนตี 3เพราะดูซีรีส์
เดี๋ยวนะนี่กินนอนดึกกว่าฉันอีกนะทำไมอ่ะ
ทำไมหรอ
ทำไมแกสวยขนาดเนี้ย
ก็บอกว่าฉันอะมีเคล็ดลับยังไงล่ะเคล็ดลับของฉันอะก็คือ แกเห็นอะไรไหมอะ
อะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยตาฉันเป็นอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวฉันจะบอกเคล็ดลับให้ฟังกันละกันแต่ว่าวันเนี้ยแกปล่อยตัวชิลๆเพราะวันนี้มันวันหยุดแกก็ปล่อยชิลปล่อยเบอร์สบายๆนอนเก๋ๆอยู่บ้านไงลองนอนเก๋ๆดูเนาะ
อ่ะจอดหน่อยดิ
feel แบบ
เฮ้ยอ่ะเก๋เกินอ่ะได้ดิ
ตอนนึงเลือดจะตกหัวเลือดจะตกหัวแล้วแต่ว่านอนชิล
ก็คือเลือดขาด
แกนอนอย่างนี้แหละวิธีนี้แหละทำให้ผมฉันแบบยาวขึ้น แก ฉันว่าใช่แล้วแหละ
ฉันก็ว่าใช่ว่ะ
อีเจ๊อีเจ๊ฉันรู้สึกว่าแบบงูจ้องเราจะฉกตรงนั้น งูจ้องเราจะฉกตรงนี้ งูจ้องเราจะกินตรงนั้น ฉันตกใจตื่นไปเลยอะ เจ๊ฉันกลัวจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวขอโทรหากู้ภัยก่อนนะ อย่างนี้แหละ โอ๊ยฮัลโหลค่ะพี่ งูเข้าบ้านค่ะฮัลโหลอะไรนะคะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูบอกทางมาให้นะคะ หมู่บ้านสีฟ้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะเลี้ยวเข้ามาใช่ไหมคะพี่ตรงเข้ามาเลยค่ะตรงเข้ามาพี่เจอสวนสาธารณะไหมคะเจอแล้วค่ะ พี่เลยแล้วค่ะพี่เลยแล้วค่ะ พี่เลี้ยวซ้ายมาเลยนะคะบ้านหลังในสุดเข้ามาเลยค่ะฉันกลัวไปหมดเลยเฮ้ยแก
อยู่ไหนก่อน
เดี๋ยวนะแกสั่งไอติมเหรอ
เสียกิ่งบ้านเราไง
เข้ามาแล้ว แล้วแกปิดประตูทำไมเนี่ยเปิด
ไม่ได้แกดูหน้าฉันดิฉันยังโซมอะไรเนี่ย
แต่ว่างูมันอยู่ในบ้านนะคะ
ไม่ได้ก็ยังไงก็ไม่ได้เขาหลอกก่อน
เปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิดน้อง
โทษนะถึงคิวยังอ่ะ
อ้าวปิดทำไมล่ะคะพี่ เอ้ย
สวัสดีครับ
ขอโทษนะคะพี่
โทษนะฮะ เสียงเป็นไรอะ
โทษนะคะพอดีเพื่อนเขินนิดนึงอะค่ะ
ปกติพวกพี่ชินแล้วครับกับการที่ <coughs> เคยอะไรแบบนี้ครับ
อันนี้พี่เป็นอะไรเอ่ย แต่คุณพี่มาช้านะคะทำไมมาช้าแบบนี้ถ้างูมันฉกหนูจะทำไงคะ
อ๋อโทษทีรถพี่เสียนิดนึงอะครับ
อุ้ยรถเสียรถเป็นอะไรเหรอคะ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหลักสลักหายหัวใจห่างยางแฟบแหนบตายผู้ไม่จ่ายแต่ไม่ช้าสตาร์ปัง
เดี๋ยวแต่พี่ไม่ได้แวะที่ไหนมาแน่ๆใช่ไหมคะ
ผมว่าขอโทษด้วยครับพอดีผมแวะซื้อกับข้าวให้แม่ครับแต่พอดีแม่เยอะไปหน่อย
เฮ้ยแม่เยอะมีแม่อะไรบ้างเหรอคะ
แม่ติ๋มเชียงใหญ่แม่ใหญ่ลำปางแม่สุอางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรูนสงขลาและแม่บุ่งงาเมืองแพร่
แหมเป๊ะเลยนะคะพี่ ขออนุญาตเซิร์นเข้าบ้านนะคะ
ได้ครับ
ยินดีครับ
เซิร์นเข้ามาเลยค่ะ
ลักษณะงูเป็นไงล่ะครับ
ก็จะยาวมากเลยอะค่ะยาวสักประมาณ180ได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับจากประสบการณ์หมดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นงูหลามนะฮะ
จริงเหรอคะแต่ว่าลำตัวมันอะใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็แน่นมากด้วยกล้ามมันเนี่ยก็ใหญ่อมชมพูสุดๆไปเลยอะค่ะ
อันนี้หมายถึงงูเหรอครับอันนี้หมายถึงงูเหรอครับ
หมายถึงคุณนะคะชูการ์ชูการ์ลูนให้นายคนเดียวเลย
โอ๊ยจีบกันอยู่นั่นแหละจับงูได้หรือยังงูไปไหนแล้ว
ว่าแต่มาจับงูเนี่ยไม่มีอุปกรณ์มาเหรอคะ
อุปกรณ์ไม่ต้องมีมาหรอกครับเพราะพวกเราเนี่ย
เลิกแอคเถอะเลิกแอคเถอะ
อ๋อไม่ต้องกลัวไปหรอกครับเพราะพวกเราเนี่ย มั่นใจครับ
อ่ะไปลุย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยงู
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนงู
งูเพื่อน
อ่ะกูจับแล้วอ่ะกูจับแล้วอ่ะ
เฮ้ยมาสู้
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
แย่แล้ว
เฮ้ยมึงโดนงูกัดเหรอ
ถ้างูกัดมือต้องทำยังไงนะคะ
เอาเชือกรัดที่แขนกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจครับ
แล้วถ้างูกัดขานะคะ
เอาเชือกพันที่ขากันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจครับ
แล้วถ้างูกัดที่รังสิตล่ะคะ
ถ้างูกัดที่รังสิตเอาเชือกพันที่วิภาวดีกันพิษแล่นเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัยอนุสาวรีย์ชัย
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยงูอยู่ไหนวะ
ทุกคนงูอยู่นี่
เฮ้ยงูอยู่นั่นไปเร็วเพื่อนไปไปไป
ไปเร็ว เฮ้ยคุณครับ
คุณครับคุณครับ คุณครับเป็นไรไหมครับคุณเปิดประตูหน่อยครับ
คุณจัดการเองค่ะแกโอเคไหมอะ
ไม่โอเคเลยงูมันยังอยู่ในห้องฉันเลยตอนนี้
แกเปิดประตูเร็ว
มันเปิดไม่ได้ฉันน่าไม่ได้จริงนะฉันโซมากเลยตอนนี้
คุณยัง อยู่ไหมเนี่ยยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่
เอา
ยังอยู่ก่อน
เฮ้ยคุณครับคุณครับ
บทฉัน
อ๋อ
แกฟังฉันบนโต๊ะฉันเนี่ยมี Laneige Water Bank Blue Hyaluronic Serum อยู่ แกไปหยิบมาใช้เลยนะ เป็นเซรั่มที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวอย่างรวดเร็ว ใช้แล้วผิวเธอจะสดชื่น แล้วก็ดูมีชีวิตชีวา ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย ผิวของแกเนี่ยก็จะดูกระจ่างใสขึ้นมา มั่นใจได้ดูสถานการณ์อย่างฉันนี่ไงล่ะ
สวยมากๆเลยครับ ผิวดูชุ่มชื้นสุด
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะอุ๊ย แต่คุณก็ดูผิวใส ผิวดูนุ่มชุ่มชื้นเหมือนกันนะคะ
ๆแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าผม ใช้ Laneige ครับ และที่สำคัญนะครับ Laneige Water Bank Blue Hyaluronic อันนี้เป็นสูตรปรับปรุงใหม่นะครับผมเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับผมทำให้ผิวดูสดชื่นฉ่ำเด้ง และผิวแข็งแรง และที่สำคัญนะครับ แพ็กเกจสไตล์มินิมอลสุดๆเข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์เลยครับ
ว่าแต่คุณผู้หญิงก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอะ แถมผิวคุณผู้หญิงเนี่ยก็สดใสดูมีชีวิตชีวาสุดๆเลยครับ
อุ้ย คุณคนนี้ก็ ผิวดูมีชีวิตชีวาเหมือนกันนะคะเนี่ย
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะผมก็ใช้ LANEIGE Water Bank Blue Hyaluronic Serum ทำให้ผิวของผมเนี่ยสวยกระจ่างใส แถมมั่นใจทุกสถานการณ์ด้วยครับ
เฮ้ยจับงูดิ ยืนแอคเลยอะ
นะครับพี่ครับพี่รบกวนหยิบงูตรงนั้นให้หน่อย
ครับ
ไปขายของเสร็จแล้วกลับไปกลับ
เอ้า อย่างวะ
แล้วกลับกันยังไงล่ะคะ
พวกผมขับรถมากันครับ
ระวังหลงกันนะคะ
หลงทางเนี่ยผมยังพอทนนะครับ แต่ถ้าหลงรักคุณเนี่ย ผมไม่ทนนะครับ
พอแล้ว
ใช่ไหมที่รัก
ใช่ค่ะ
โอ๊ยไปลากันตอนไหนอะ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โอเค งั้นพวกเราไปก่อนนะครับ
ครับ
บ๊ายบายนะ
องอาจ
บ๊ายบาย
เฮ้ยหนูอยู่นี่ค่ะหนู
งงงงงง Laneige Water Bank Blue Hyaluronic ผิวสวยกระจ่างใสมั่นใจในทุกสถานการณ์ช็อปกันได้ที่เคาน์เตอร์ Laneige ทุกสาขาและ Official Online Store